อืม อุ้ย
บอกไอ้นี่
อืม我爱你我爱你
我很爱你
สวัสดีชาวซุนซนซันชาย และนานานุที่ผ่านไปผ่านมา และมาเจอคลิปนี้ รวมไปถึงผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ช่วงนี้โมเมนต์หวานของซีนุนิวไม่ค่อยมี เพราะทั้งสองงานเยอะกันทั้งคู่เลย ปังไม่ไหว นี่ก็เลยไปหาดูโมเมนต์เก่าๆกระแทกตาซะหน่อย สนองความฟินไปวันๆ ไม่งั้นนอนไม่หลับค่ะ ก็ไปเจอคลิปไลฟ์นี้ ทุกคนที่เป็นซนๆสักพักหนึ่งน่าจะรู้แล้วนะคะ ว่าไลฟ์ไหนค่ะไลฟ์ไปซนที่เชียงรายซนๆอยู่ไม่สุขกันเลยทีเดียว พอมีพี่น้องอยู่คู่หนึ่ง ไปเดทที่เชียงรายและบอกว่าเดี๋ยวจะมาไลฟ์กันบ่อยๆ สรุปคือไลฟ์ไปทั้งหมด ห้า ครั้ง ซึ่งดิฉันก็อยู่ในเหตุการณ์ช่วงเวลานั้นด้วยค่ะ ตอนนั้นปั่นเทรนด์ทวิตกันยับอะค่ะ ดังนั้นดิฉันเลยจะมาขยี้และย้ำความฟิน ความแฟนของซอนนอกันอีกสักครั้งค่ะ เพราะช่วงนี้งานคู่น้อย ดิฉันและซนๆเลยหงอยๆหน่อย มาค่ะ เริ่ม
Okay.
ทุกคน ผมจะสะกดจิตทุกคน ให้รักให้หลง และสะกดหนู ให้หลงให้รัก
แค่นี้ก็รักแล้ว
หืม เริ่มไปแล้วนะนู
หึ อุ้ย
ทารามาไลฟ์ด้วยกันมา ทารามาแล้วครับ
น้องนานา
นี่
มาเร็ว
ทารา
นี่
สนิท
น้อง
สนิทกับหนูนิวยังคะ
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะคะทุกคน ดิฉันแพ้ผู้ชายพูดค้าขาอันนี้ไม่เคยพูดเล่นค่ะ
ตอนแรก ตอนแรกน้อง ตอนแรกน้อง น้องไม่กล้ามองหน้า ไม่กล้าใกล้
น้องไม่กล้าคุยกับ
แต่ตอนนี้น้องก็แบบ
น้องไม่กล้าเล่นกับ
ให้เล่นไม่ได้ วันนี้ทารามีอะไรกินไหมคะ ทาราไปแล้วค่ะ
ไปเร็ว
เอ็นดูน้องทาราเขินพี่นุนิวแน่ๆเลย นี่ก็ไม่สงสารคนโสดบ้างเลยนะโนโน่คนไม่มีแฟนให้เอาหัวจุ่มมันทรมานจริงๆนะลูก
ทักทายเป็นภาษาเหนือ สวัสดีเจ้า สบายดีก่อเจ้า คิดเติงหาเจ้า จะไปไหนเจ้า ฮ้อนแต่แต่เจ้า แต่ถ้าเปิดแอร์ก็บ่ฮ้อนเจ้า ทุกคนรู้สึกว่าสำเนียงไม่รอดจริงๆ
จริง
โดนพี่พี่สาวบอกว่าสำเนียงทุเรศมากเลย
จริง
เฮียซีเป็นคนกรุงเทพที่พูดเชียงรายได้นิดหน่อยค่ะ
ปีหักน้องขนาดเจ้า
พี่ซีฮักน้องนิวเนอร์นี่
โอ้
ขออีกรอบค่ะ
พี่ซีฮักน้องนิวเนอร์นี่
โอ้
อืมอุ้ย
ได้หมดอ่ะ
ชัดเลยค่ะ พี่สาวเฮียเป็นสุดโซนร้อยเปอร์เซ็นต์
Okay.
เลิกลักกันทำไมก่อน แต่ที่แน่ๆนูนูเขินหนักมาก
พี่ <laughs> ภาษาจีนใช่ไหม
ใช่อ้ายนี่มัน
ไอ้นี่เหมือนไอ้
อืมอ้ายนี่มันอ้ายนี่มัน
เหมือนหน้านี่เหมือน
อ้ายนี่มันแปลว่า รักพวกคุณนะ
เอไอ้นี่เหมือนเหมือนแปลว่าพวกใช่ไหม
นี่มันแปลว่าพวกคุณครับ
บอกไอ้ไอ้ก็คือรัก บอกไอ้นี่
อืมอ้ายนี่ 我爱你
我很爱你。
อืมรอคุณไอ้นี่
ตอนแรกแฟนคลับบอกรักซีนุนิวค่ะ แต่ไปไปมามาซีนุนิวบอกรักกันเองแล้ว
ขับรถกี่ชั่วโมงครับ นั่งเครื่องมาครับ ตอนแรกว่าจะเดินมาแต่คิดไปคิดมาว่ามันไกลไป ก็เลยไม่เดิน
บอกแล้วว่าเฮียซีแกเป็นคนตลก
แต่หมวกสวยมากเลยหมวกเนี่ย
อืมผมชอบใบนี้ ปิดหน้าเลย
ทุกคนว่าเหมือนไหมคะ ดิฉันว่าเหมือนนะ
เห็นไหมล่ะ
อืม อุ้ย ปิดหน้าไปเลย ไม่ให้เห็น
อาการของคนเอ็นดูแฟนค่ะ
มันเกิดอะไร กับหัวใจ
So cute เฮียหรือหนูครับ น่าจะหนูแหละ เพราะว่า
หืม
ไม่มีใครชมว่าเฮียน่ารักเลย
หนูไงชมว่าเฮียน่ารัก
นี่แหละรอนี้อยู่แหละ
นี่นะมีการบอกว่ารอด้วยอ่ะ
มีคนชมนะครับ
สวัสดี
จะหลับแล้วแต่ใจมันสู้ไหวดูต่อค่ะ เดี๋ยวจะไปแล้วครับผมทุกคนตอนนี้ห้าทุ่มแล้ว
ตอนนั้นใครอยู่ในเหตุการณ์ บอกมาซะดีๆ ดิฉันละหนึ่ง ห้าทุ่มก็ไหวอะตอนนั้นอะ
อันนี้หนูน้อยหมวกขาวแล้วเปล่า หนูน้อยหมวกขาว
หนูน้อยมัวขาวหนูน้อยมัวขาวอยากไปเที่ยวพรุ่งนี้แล้ว
หนูน้อยหมวกขาวทำไมตามาอยู่ตรงกลาง อันนี้คือตาน้อง ตา
อ๋อ
อันนี้ปาก
จมูกอยู่ตรงนี้
ไหนหลับตาดิ
หลับหลับได้แค่นี้อ่ะหลับหลับโอ๊ยเห็นตาเห็นตา
อย่าว่าแต่เฮียซีเอ็นดูหนูนู่เลยมามี่ก็เอ็นดูหนูเหมือนกัน
หนูนิวโคตรน่ารักฮึ
หืม
ใช่ครับ น่ารักมากครับผม
อืม เฮียเฮียก็น่ารักอุ้ยอุ้ยขอโทษ
แบบนี้แหละเป็นการแสดงออกความน่ารัก
มือไป เฮียก็น่ารักเหมือนกัน
ซีนุนิวคะ โปรดพักความข้างลับแป๊บหนึ่งค่ะ
นี่อยากไปยุโรปมากๆอิจฉาน้องนัทมากน้องนัทอยู่ยุโรปนะฮะ อยู่สวิตเซอร์แลนด์คืออยากไปทั้งทีก็คือแบบ
อยากไปเที่ยวกับเยลลี่
ไปประเทศเพื่อนบ้านด้วย เอาแบบให้คุ้มอ่ะ เราจะได้แบบประหยัดใน
อืม
ทางในการเดินทางไปทีต้องไปเกินสิบห้าวันครับ
อยากไปกับเยลลี่
อ้าว แล้วเฮีย
ดูหน้าเฮียค่ะทุกคน
อ๋อ โอเค
ไปกับเยลลี่ จะไปเที่ยวกับเยลลี่
โอเค โอเค เจอกันครับทุกคนปิดไลน์ละ
หนูนิวอย่าแกล้งเฮียลูก
<laughs> รอดิ อืม
นี่ มือถือโขกหัวทีนึง
อืม
ทำอะไรให้ดูเหมือนแฟนเหรอ
วาสนาฉันจะ
ดูนิว
หืม
อ๋อไม่ติด
หืม
ช่องเสียงเป็นอะไรคะเฮีย
หืม ยิ้มอะไรอ่ะ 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 ยิ้มอะไรอ่ะยิ้มแบบยิ้มยิ้มแปลกๆอ่ะ อืม ยิ้มเลยอืม อืมยิ้มเลยนะ
โอ้โหน้อยโอ้โหน้อย
ไม่
โอ้โหน้อย
ยิ้มเลย อืม
โอ้ยเมื่อย
มามีเดาว่าเฮียเขาน่าจะเอ็นดูหนูค่ะลูก เพราะมามีก็เอ็นดูหนูเหมือนกัน
ไม่ให้ชอบได้ไง น่ารักขนาดนี้ ใช่ไหม
หมายถึง
แฟนๆหมายถึงแฟนคลับทุกคน
ไม่ใช่หมาย
ไม่ให้ชอบหนูได้ไง
หมายถึงทุกคน หืม
หึ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮีย อย่าเพิ่งจีบน้อง เผลอไม่ได้ เผลอเป็นจีบเลยนะเฮีย
ชอบใครนะ
ไม่ให้มีคนรักได้ไง น่ารักขนาดนี้
น้องน่ารักขนาดนี้ไม่รักได้ไง ใช่ไหมเฮีย
Okay.
ผมเหรอ
อืม
หรือไปอืมเฮียนั่นแหละ
เรา
<laughs> เฮียน่ารักทุกคนรักอยู่แล้ว
เรา หนูน่ารัก
เฮียน่ารัก
เฮีย น่ารักก็ได้
อืมเฮียน่ารักหล่อด้วยทำท่าหล่อ
ผม
ทำท่าหล่อ
ทุกคนผมไม่ได้พูดนะครับ อันนี้ถ้าผมไม่ได้ทำเห็นไหมครับ เห็นมือหนูไหมครับ
ไม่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 จับครับ <laughs> อย่าทำเอง
หนู หนู หนูบอกว่าเฮียน่ารักแล้วก็หล่อ
อวยกันเองแล้ว แต่ก็จริงค่ะ หล่อน่ารักทั้งเฮียและหนู
ใช่ก็มันจริง
เอาจริงทุกคนที่ผมพูดว่าผมหล่อหรือน่ารัก ไม่ได้หลงตัวเองเลยนะ แต่มันคือความจริง
เกือบดีแล้วเฮีย
โอ้ อันนี้อันนี้ลงตัวเองแล้วนะครับ
ทำไมต้องน้ำเสียงกัน
<laughs> เอ้ย อืม
แต่เอาแต่แต่เอาจริงๆไม่ แต่เอาจริงๆพูดเล่น พูดเล่นแบบสนุกสนุกน่ารักน่ารัก
อืม
อืม ไปละ ไปจริงแล้วครับผมทุกคน
ไปดีกว่าครับบ๊ายบายนะ
ไลฟ์นี้มีชื่อว่า No New Eat Eat ค่ะ ไม่ใช่ เป็นไลฟ์ที่เฮียซีลืมของที่บ้าน ก็เลยต้องกลับไปเอา เลยปล่อยให้พี่ออฟกับโนโน่รออยู่คาเฟ่ ใดๆก็คือโนโน่ enjoy eating มากค่ะทุกคน อยากหยุมแก้มเด็กแก้มเยอะมาก
อ้วนมากแล้วแบบ
บ่นอ้วนมาก แต่ เออ หนูกินไปเลยลูก แค่หนูกินแล้วมีความสุขมามีก็มีความสุขไปด้วย ไม่อ้วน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 
ยังไม่กินเหรอ
เปล่าก็ถามว่าพี่ออมไม่กินหรอ แต่ หนูก็กินไม่หยุดเหมือนกันนะลูก
อย่าคิดมากครับเรื่องกินให้กินไปเลย
ใช่ค่ะลูก อย่าคิดมาก อยากกินก็กินเลย
Okay.
ก็จะไปกับเฮียแค่สองคนนะครับ
ขิงพี่ออฟแล้วหนึ่ง
เขาบอกว่าพี่อ๊อฟต้องปล่อยให้พี่น้องเขาศึกษากันใช้ศึกษาความเป็นพี่น้องให้ดีที่สุดนะ
พี่ออฟอย่าเพิ่งช็อต feel สิคะ
ผมชอบคำนี้จังเลย <laughs> ศึกษาความเป็นพี่น้อง
ก็ดีป่ะล่ะก็ถูกต้องไหมล่ะถูกต้องที่สุด ถูกต้อง
ศึกษาความเป็นพี่น้อง พี่ออฟดูหน้าหนูนูก่อน
เดี๋ยวทำทำตามแบบถูกต้อง
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้อง
เขาบอกแก้บออกนะพี่นิว
ใช่เขาไม่ กินเยอะอะช่วงนี้อะ
เอ็นดูเด็กจิ๋ว หนูกินเยอะๆเลยลูก มีชอบเวลาหนูแจ้มเยอะ
เดี๋ยวพอกินเสร็จเราก็ จะ ไปส่งพี่ออฟ กลับบ้าน
เอ็นดูพี่ออฟมาก ต้องกลับบ้านก่อน
<laughs> ไปส่งพี่ออฟกลับกรุงเทพครับ
แรงมากโดนทิ้งแล้วอ่ะ
พี่ออฟสู้ชีวิตมาก แต่โดนซีนุนิวสู้กลับ
เครื่องบินนะครับพี่ออฟกลับก่อนไปหาคุณแม่ ส่วนผมกับเฮียก็ไปเดทกันต่อ สองคน เหมือนขิงเลยอ่ะ
แต่ก็นั่นแหละค่ะ ต้องปล่อยให้เขาสองคนไปศึกษาความเป็นแฟนพี่น้องดีกว่า ดูไลฟ์นี้เสร็จก็คือต้องขอตัวไปหาขนมหวานมากินตามนูนูค่ะทุกคน Enjoy eating สุดๆ เห็นแล้วหม่ามี้อยากกินตามเลยอะ
อดใจไว้ไม่ไหวก็เธอน่ารักขนาดนั้น